สวัสดีครับเพื่อนๆครับคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ยังอยู่ ใน Casino นะครับยังอยู่อีกนานนะฮะยังอยู่อีกหลายคลิป เพราะว่า มันมีหลายอันให้ เล่นเหลือเกินนะครับผม
Zero.
สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามารู้จักกับเกม Casino เกมหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่เกมไพ่นะฮะเกมอันแรกนี่ผมเปิดประเดิมด้วย Black Jack หรือว่าไอ้ป๊อกเด้งของฝรั่งนั่นแหละ <laughs> จริงๆมันก็จะเรียกงั้นก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอก จริงอ่ะบ้านเรามันผิดกันก็แค่จำนวนไอ้แต้มที่เขากำหนดให้บวกกันเท่านั้นเอง นะแต่อันนี้เป็นเกมลูกเต๋านะฮะเป็นเกมลูกเต๋า ชื่อว่า Craps นะฮะ C R A P S นะฮะ Craps Craps เกมนี้จะมีลูกเต๋าอยู่2ลูกนะฮะ ลูกเต๋าลูก2ลูกก็คือลูกเต๋าลูกหนึ่งมันจะมีเลข1ถึงเลข6เวลาเราทอยไปเนี่ย แต่ว่ามันจะมีอยู่2ลูกเพื่อให้บวกแต้มที่ทอยไป นะฮะเขา มี กฎกติกาอยู่ว่านะครับ ถ้าอย่างสมมติ เราทอยครั้งแรกไปเนี่ยเราทอยได้ออกเลข7หรือว่าเลข11ก็คือหมายถึงว่าถ้าเลข7ก็คือ ลูกเต๋าลูกหนึ่งมันจะมีอยู่6ลูกมีอยู่6เลขใช่ไหม อาจจะ17หรือว่าเท่าไหร่25ได้ไหม3เท่าไหร่34หรือ อะไรประมาณเนี้ย อะไรก็ตามนะฮะที่ว่ามันบวกกันแล้วได้7หรือว่าได้11อาจจะเป็นสัก เท่าไหร่อ่ะ61หรือ16ไม่ใช่เท่าไหร่65 56อะไรประมาณเนี้ย คืออันนึงมันจะต้องได้6อยู่แล้วใช่ไหมไม่งั้นไม่มีทางได้16อ่ะ มันก็จะชนะแต่ต้องทอยครั้งแรกนะฮะแต่ถ้าสมมุติว่า ทอยครั้งแรกมันไม่ได้ไปลงไม่ได้ลงแต้ม7หรือ11นะฮะ ถ้ามันไปลงที่อื่น เราอาจจะต้องทอยอีกครั้งหนึ่งให้มันซ้ำ ให้มันได้ผลลัพธ์เท่ากับ ครั้งแรกที่เราทอยเราถึงจะชนะเดิมพันนะฮะแต่ถ้า ไอ้7กับ11เนี่ยมันมีค่าแล้วก็มันมีโทษเหมือนกัน ถ้าครั้งแรกเราสมมติว่าเราทอยได้5กับ2 5กับ3ก็ได้อ่ะมันเป็น8ใช่ไหมไม่ใช่7ถ้า7นี่คือชนะไปเลย แต่ถ้า5 3เราก็จะทอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งว่า อาจจะได้4 4คืออะไรก็ได้ที่มันรวมกันแล้วไม่ให้มันได้8อ่ะเสร็จแล้วเราก็จะชนะนะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าไอ้ไม่ใช่การทอยครั้งแรก เป็นการทอยครั้งที่เท่าไหร่ก็ตามเถอะมันไปลงไปโดน7เลยว่า11เข้า ก็จะแพ้ในทันทีนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไป
Folder.
นะฮะเล่น นะครับผม
Administrator 1 of 45. Kitchen sink 18 of 45. Unknown.
Welcome to Casino.
เข้าคาสิโนเลยฮะ
Unknown. Welcome to the Kitchen Sink Casino. Which game would you like? Craps.
นี่นะฮะ crap ไอตัวนี้แหละอันที่สองเนี่ย
Blackjack.
อันนี้ black jack เมื่อวานใช่ไหมอันนี้
Craps.
craps นะฮะผมมันคือเวลาเราพูดอย่างนี้มันจะงงใช่ไหมเขาบอกว่าการกระทำเนี่ยมันย่อมที่จะอธิบายอะไรได้มากกว่าคำพูดอันนี้เรื่องจริงฮะอันนี้เรื่องจริง เพราะฉะนั้นครับนะฮะผมก็จะเข้าไปฟาไปเล่นให้ฟังว่าในอดีตผมเคยเล่นเกมนี้มาอย่างไรบ้างนะฮะ
Welcome to the craps table. Would you like to read the instructions? Yes.
ในแต่ละเกมนะฮะไม่เพียงแต่คาสิโนถ้าเพื่อนๆจะสังเกตตั้งแต่ผมทำใน Jim Kitchen เกมเนี่ย อะไรก็ตามแรกๆเขาก็จะมาที่การ อ่าน instruction ก่อนว่าเราจะอ่านคู่มือการแนะนำเบื้องต้นไหม
No.
นะฮะเมื่อผมอธิบายไปแล้วผมก็ไม่อ่าน
Would you like to read the special key instructions?
Special key instruction ก็คืออ่านฟังก์ชัน
Yes.
key นะฮะ key ก็ไม่จำเป็นละ
No.
มันไม่ได้มีอะไรจดจำยากนะฮะก็จริงๆมันใช้ฟังก์ชัน F1 F2 อะไรพวกนั้นแหละ
You have $500. Please enter your bet.
นะ You have $500 please enter your bet ก็คือ เขาจะให้เรามา500ดอลลาร์นะฮะ please enter your bet bet ในที่นี้แปลว่าการเดิมพัน กรุณาลงเดิมพันเราก็ใส่ตัวเลขเข้าไปนะฮะ อาจจะสัก50ก็ได้
5, 5.
55 ก็ได้55นะครับผมก็ลงไปปุ๊บ
Your bet is $55. Is this correct? Yes.
เขาให้ยืนยันนะฮะ
Press a key to roll the dice.
กด key press the key to roll the dice ก็คือกดอะไรก็ได้ เพื่อเป็นการทอยลูกเต๋านะฮะ roll the dice
And you roll a 4 and a 6. Your point is 10. Press a key to roll the dice.
เนี่ย เห็นไหมฮะผมทอยครั้งแรกมันเป็น4กับ10ก็บวกกันได้10เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปเนี่ย ผมจะต้องทอยให้มันลง10จนได้นะฮะ ไปโดนกับ7กับ11ไม่ได้เลยนะจะแพ้
And You roll a 3 and a 1. You have neither won nor lost. Your point is 10. Press a key to roll the dice.
เนี่ย ครั้งต่อมาเราได้3แล้วก็1นะฮะเราจริงๆเราแทบไม่ต้องบวกอะไรเลยนะฮะไม่ต้องใช้สมองอะไรเลย อันนี้ผมประกอบการอธิบายเฉยๆนะว่ามันคือยังไง ครั้งต่อมานี่เราทอย3กับ1มันได้4นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอายังไงก็ได้ให้มันลง10ให้ได้เนี่ย
You roll a 1 and a 2. You have neither won nor lost. Your point is 10. Press a key to roll the dice.
1กับ2ก็แพ้อีก นะฮะ
You roll a 2 and a 2. You have neither won nor lost. Your point is 10. Press a key to roll the dice.
เนี่ยไม่ได้ฮะจนกว่าเราจะลงนั่นแหละนะฮะทอยไปเรื่อยๆฮะ
And you roll a 6 and a 1. You lose your bet of $55.
เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้6กับ7 6กับ1
Damn.
You now have $445.
เราก็แพ้
Press E to exit or any other key to continue.
ทันทีนะฮะ เพราะ6กับ1มันได้7 7นี่ต้องได้เขาให้เฉพาะ7กับ11เนี่ยให้เฉพาะการทอยครั้งแรกตรงได้เท่านั้นถึงจะชนะไป ถ้าครั้งอื่นจะมาทอยโดนอย่างนี้ไม่ได้จะถือว่าเป็นการแพ้ทันทีแพ้เดิมพันทันทีนะฮะ
And you have $445. Please enter your bet.
อันนี้ก็จะเป็นเงินที่เราเหลืออยู่นะฮะ445 ดอลลาร์
1,
เอา 150ก็แล้วกันนะฮะเอามากน้อยก็แล้วแต่เราเลย
5, 0. Press a key to roll the dice.
กดเพื่อโลทอยลูกเต๋า
And you roll a 2 and a 5. You win $300.
เนี่ยเห็นไหม
Hail to the king, baby.
You now have $745. Press E to exit or any other key to continue.
โอ้ได้เยอะฮะ คือ เมื่อกี้มันได้2กับ5ใช่ไหมฮะ อันนี้เป็นการเล่นครั้งแรกของผมเลย2กับ5มันได้7ผมชนะทันทีโดยที่ไม่ต้องทอยต่อ
And you have $745. Please enter your bet.
ผม
3, 5.
เอา35ก็พอ
Your bet is $35. Is this correct? Yes. Press a key to roll the dice. And you roll a 5 and a 4. Your point is 9. Press a key to roll the dice.
เนี่ยมัน5กับ4มันได้9เพราะฉะนั้นผมจะต้องทอย ให้มันยังไงก็ได้ให้มันได้ 9ไม่จำเป็นต้อง5กับ4เหมือน
And
เดิมนะฮะ
you roll a 1 and a 5.
อาจจะเป็น 6กับ 3 ก็ได้
You have neither won nor lost. Your point is 9.
เป็น โดน
Press a key to roll the die. And you roll a 5 and a 5. You have neither won nor lost.
โอ้
Your point is 9. Press a and you roll a 3 and a 1. You have neither won nor lost. And you roll a 6 and a 4. You have neither won nor lost. And you roll a 1 and a 5. You have neither one.
โอ้
And
เนี่ย
you roll a 4 and a 5. You win $35.
Damn, I'm good.
You now have $780.
<laughs> ประมาณนี้นะฮะ
Press E to exit or any other key to continue.
ก็ง่ายๆนะครับผม ผมไปละ
And you have $7 E. You have $780. Please enter your bet.
เอาอีกสักตาหนึ่งก่อนแล้วกันสัก350
3, 7. 0.
370ก็ได้
Your bet is $370. Is this correct? Press a key to roll the die and you roll a 3 and a 4. You win $740.
เนี่ย 3กับ4ใช่ไหม
Ooh, I needed that.
โอเค
You now have $15.20. E. At this table you no. Yes. No. Which game would you like to play? Blackjack. Exit Casino. Thank you for visiting the Kitchenson Casino.
เนี่ยประมาณนี้นะครับ ผม
Come back soon.
เมื่อกี้ของสุดท้ายอันได้7ก็ชนะไปละ3กับ4
Unknown.
เห็นไหมเมื่อกี้มัน
Welcome to Kitchenton Game.
ได้5 กับเท่าไหร่5กับ 2
Use the up and down. Awesome. Exit. Thank you for playing Kitchenton Game.
เนี่ย ประมาณนี้นะฮะคือ ทอยังไงก็ได้ให้มันได้
Exiting program.
ตามที่เขากำหนดเอาไว้แค่นั้นเองไม่ได้ อันนี้คือเป็นเกมลูกเต๋าที่เขาเล่นในอเมริกาเหนือจริงๆแล้วมันเป็นเกมที่อะไรไม่ต้องซับซ้อนอะไรมากมายนะฮะที่เราสามารถที่จะรู้จักแล้วก็สามารถเข้าไปเล่นแบบ ไม่ต้องเสียเงินเยอะนะฮะพอเล่นไปมันก็เบื่อเพราะมันไม่ได้คิดไม่ได้อะไรเลยนี่คือลูกเต๋าที่ว่าชื่อว่า Craps นะฮะ C R A P S Craps นะไม่ใช่ crapt นะฮะถ้า crapt ที่ A C R A P T เนี่ยมันคือขี้นะ โอเคแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ